เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
อุ้ยตายแล้วเราจะไปยังไง
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวนะ
อันนี้ ว้ายตายตายว้ายว้ายว้ายตายเลยอะทำไงดีเก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ เย้ มาอยู่กันในห้องนอนของเราเองนะคะ
ห้องนอนเพ่ลิงไม่ใช่ห้องนอนของเรา อันนี้เป็นห้องของเพ่ลิงครับ เพ่ลิงมาเช่าอยู่หลายเดือนครับ และอยู่ดีๆน่ะ มีผู้ชายคนเนี้ยเขาโผล่มาหา แล้วก็ทำหน้าตกใจด้วยเพ่ลิงไม่เข้าใจเลยทำไมเขาบุกมาในบ้านของเราได้นะ แล้วคำอ่ะมันก็ดึกดักดึกดักหน้าตาสีมันแปลกๆด้วย ไปถามเขากันดูดีกว่า นายครับ มาทำไมหรอครับ
ออกไปจากที่นี่ด้วยครับ ที่นี่มันอันตราย เดี๋ยวคุณจะโดนคุณหมอฉีดยานะครับ
ทำไมอะหมอจะเป็นน่ากลัวอะไร ก็แค่หมอมาฉีดยาเป้ลิงเอง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เดนนิสโดนฉีดแล้วกลายร่างเป็นปีศาจไปแล้วครับ
เป็นปีศาจแกเรารีบไปกันเถอะเรารีบไป เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวเก็บของก่อน
ไม่ต้องเก็บแล้วพี่ลิงเราไปกันเลยเถอะ
ได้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 
โอ้ my god อันนี้คือ
เขาจะยิงลำแสงใส่เรา โอ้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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ระวังด้วยนะ
โอเค ไม่ มันสูงเหมือนกันนะคะ ถ้ากระโดดเนี่ยไม่น่าพ้นนะคะ ต้องรอให้มันหายไปเองคิดว่า
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหยุดหยุดอย่าเพิ่งรีบ เกตอย่ารีบ ถ้าเกตรีบ เดี๋ยวจะโดนแพ้แรงตีตูดนะ
ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค รีบไปเลยครับ ระวังเข็มฉีดยานะครับ ไม่งั้นคุณจะตายได้
ขอโทษนะครับ ขอเหยียบหัวไปหน่อย โอ้ยตายแล้วเป้ลิงกลัวเลย
แล้วก็ระวังด้วยครับ ประตูมันปิดนะครับ คุณต้องไปทางท่อ
ทางท่อ ทางท่อ
รีบหาทางออกครับ
หาทางออก หาทางออก นี่ไง นี่ไง อุ้ยเจอแล้วอ่ะ เอาโดนพัดลมปานนะ ช่วยด้วย
อ๋อ แสดงว่ามันมีทางออกหลายทางนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเกดจะเห็นว่าพอเราเดินเนี่ยตรงนี้น่าจะไปไม่ได้นะคะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เกตไอ้นั่นไงเดินตรงไปตรงไปอย่างเดียวห้ามเลี้ยวตรงไป
เอ้ยนี่หรือเปล่า
ไม่เชื่อพี่ลิงเหอะ
ทำไมอ่ะ ไม่แน่นะพี่ลิงเดี๋ยวกลัวตายอีกอะ
เชื่อเธอเชื่อเธอเย้ เห็นไหมล่ะพี่ลิงบอกแล้ว
สุ่มเลือกฐานนะครับว่ามันจะเป็นฐานไหนท่านอาจจะตายได้
เฮ้ยเราเดินตามคนนั้นไป อึบ อึบ อุ้ยตายแล้วเราจะไปยังไง
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนะ
อันนี้ ว้ายตายตายว้ายว้ายว้ายตายเลยอะทำไงดีเกต
เกดพอจะจำได้แล้วนะคะดำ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 นี้นะคะ แล้วก็โอเคเรียบร้อยค่ะน้องๆสามารถกระโดดตามพี่เกดได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะ
อันนี้ชีส
ชีสหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันน่ากลัวเกดรีบไปรีบไปน่ากลัวมากน่ากลัวที่สุดโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อันนี้เฟรนช์ฟรายนะคะเกดคิดว่าเราน่าจะใช้ทริคเราได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้นะเกดเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างต่ำเลยอ่ะ
จริงด้วย มันต่ำมากๆเลยเนาะ ลองไปดูแล้วกันนะคะ สุ่มๆไป
โอ้ นั่นไงตายเลย
เมื่อกี้เราขวาซ้ายแล้วก็ตรงกลางไม่ใช่เนาะงั้นเดี๋ยวลองไปอีกทีหนึ่ง ขวา แล้วก็ซ้ายนะคะแล้วก็ตรงกลางไม่ใช่ก็ทางนี้ เรียบร้อย
เก่งมากเก่งมากเรารีบไปกันต่อเลย
โอเคค่อยๆเดินไปนะคะ
ทางเดินมันเล็กเกินไป เอ้ย KFC ของพี่ลิงกับแฮมเบอร์เกอร์ของพี่ลิงนี่หว่า พี่ลิงกัดแล้วด้วยทำไมมาอยู่ที่นี่นะ
<laughs>
น้องๆอย่าลืมไปดูนะครับร้านขาย KFC ของพี่ลิงเนี่ยตอนนี้ขยายสาขาไปอลังการมากมีเป็นล้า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 นสาขาเลย
โอ้
โอ้ my god
เข้าไปดูในตัวของเดนนิสด้วยครับไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมาก
เอ้ยแต่ว่าดูหมอหน้าตามันน่ากลัว
เข้าไปในตัวเดนนิสนะคะ
เข้าไปเลยเข้าไปในปาก
เข้ายังไงวะเนี่ยเข้าไปในปาก ห้ามโดนหมอเขาบอกให้เข้าไปในปากนะคะตอนนี้แกก็พยายามจะเข้าแล้วนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาในตัวมันแล้วอ๋อมันต้องหดตัวหน่อยหดตัวแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ เดนนิสโดนหมอฉีดยามรณะ ทาโก้ก็น่ากิน
กินไหมพี่ลิง
จะบ้าแล้วมันเป็นพิษ
อ๋อ อ่ะ
อันนี้กระดูก เกตต้องเหยียบกระดูกข้างๆไปห้ามโดนตรงกลาง
โอเค แล้วก็มีเส้นเลือดด้วยพี่ลิง
เส้นเลือดของเดนนิส
อู้อันต่อไปค่ะ
save ก่อนเลยเกตต้อง save ก่อน
เอ พื้นมันลื่นมากๆเลยเนอะพี่ลิง
ใช่พื้นมันลื่นไงเดินดีๆนะพี่ลิงไม่อยากตายอ่ะ
โอเค นี่คือเกดยังตายไปแค่ไม่กี่รอบเองนะ
บ้าเหรอหลายรอบแล้วสองรอบหนึ่งรอบก็ถือว่าหลายรอบสำหรับพี่ลิง
อุ้ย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 อันนี้เนี่ยเราต้องรอให้มันเด้งขึ้นก่อนนะคะ พอมันเด้งขึ้นค่อยวิ่งไป โอเค หมดแล้ว
โอ้ยตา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 ยน้ำแข็ง แกระวังด้วยนะน้ำแข็ง
อือ อือ
โอ้ my god แม่ลิงตกใจ ว้ายชุดหิมยิงใส่ผู้ชายคนนั้นไปยิงกันเลย
เข้าไปยิงเลยนะคะ ก็คือยิงเข้าไปเลือดจะหมดแล้วอ๋อช่วยกับคนที่ชื่อชัก2222ได้ ได้ช่วยกัน
เฮ้ยเดี๋ยว ลิงเอ้ยเราเป็นลิงเหมือนกันเราต้องช่วยเหลือกันปะปะปะลิงลิงลิงนาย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  นายนายนายหวัดดีเฮ้ยนายเฮ้ยเป็นเพื่อนกันเปล่าทำไมหล่อจังวะ
โอเค ยิงเข้าไปในปากมันนะคะ เห็นเขายิงเข้าไปในปากเหมือนแบบป้อนยาเข้าไปนะคะ เพื่อให้เดนิสหายไวๆ
ป้อนยาป้อนยาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบแล้ว
เอาโอเค พอเรายิงป้อนยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็มาอยู่ที่เส้นชัยแล้วหรือเปล่า ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยปกป้องผม รีบไปเถอะเข้าบ้าน
โอเคเราเข้าบ้านกันเถอะครับ
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่เส้นชัยแล้ว
วู้ฮู้เราอยู่ที่เส้นชัยแล้วเย่เย่เย่มีความสุขมีความสุข
ดูดีกว่าว่าที่เส้นชัยนะคะ มีอะไรให้เราเล่นบ้างปะ
ว้าย จะมาฆ่าผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรให้คนเลยเฮ้ย ตกใจ
มีแพทต่างๆนะคะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไอ้อย่าโอ๊ยตายเลย ตอนนี้พ่อลิงอยู่ในด่านเดนนิสเหมือนกันเลยนะครับวันนี้น่ะเราจะมานั่งรถของเดนนิสไปทัวร์กัน
ดูดีว่านั่งได้ไหม โอเค
ไปกันเลยวู้ฮู้
เอ้ยข้างหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ หิมะด้วยนะคะนี่เรานั่งรางเลื่อนหิมะนะถ้าขึ้นไปได้นี่แหลมเลยนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าเพราะว่ามองขึ้นไปเนี่ยแสงแสบตาสุดๆเลยนะ
ลองดูลองดูเกตลองดูไม่รู้เหมือนกันนะตื่นเต้นเนี่ยแค่นั่งเฉยๆขึ้นไปด้านบนอ้ายตื่นเต้น
ถ้าเกิดว่าเราคลิกคำว่า winner นะคะ อาจจะต้องเสียตังค์เพื่อที่จะขึ้นไปทางด้านบนเนาะ
ไม่เอาไม่เอาเราลองนั่งรถดูก่อนเถอะ
นะโอเคนั่งรถดีกว่านะคะใกล้ละจริงเราสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้เยอะแยะมากมายด้วยนะ
นั่งรถไปสวยงามอลังการแน่นอนวู้วู้วู้เดี๋ยวเราจะผ่านซันตาคลอสด้วยตู้หูตู้แห่พระริงตื่นเต้นแล้วเนี่ย โอ๊ยติดแล้ว อยากขึ้นไปข้างบนจัง โอเคโอเคเรามาถึงเส้นชัยแล้วกระโดดมากระโดดมาโอ้ยตื่นเต้นฝุดๆเลยกว่าเกตมันจะกระโดดมาถึง
ตอนแรกนะคะร่วงออกไปนะคะแล้วเกดก็เลยค่อยๆเลาะๆกระโดดเอานะคะถ้าเกิดว่าเกดอัดคลิปตอนกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียเวลาสุดๆเลยนะเกดก็เลย ค่อยๆมาตอนที่จะถึงแล้วละกันโอเคตอนนี้เราขึ้นมาบนนี้แล้วนะคะดูซิว่ามันมีอะไรบ้างกว่าเราจะขึ้นมาได้
เอ้ยอันนี้มัน ที่สร้างบล็อกที่สร้างบล็อก Oh my god
ที่สร้างบล็อกนะคะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นสีต่างๆนั่นเองค่ะโอ้โหแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างๆนะคะโอ้ยมีหน้าเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็
นี่อันนี้หน้าตานี้นั่นนี่นั่นฮ่าเกตมันหน้าโหด เดินหน้าเกตดิตลกวิลิงตลกวิลิงขำอันนี้นั่งกินข้าว <laughs> ขอไปหาหน่อยนะทุกคนมาแล้วอ้าว มาแล้ว มาแล้วแม่ลิงมาแล้วครับ หวัดดีหวัดดีหวัดดี อ้า ตาย
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เพลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักเพลิงชอบเพลิงเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ไปกับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งหน่องกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้กันไปวนไปวนไปเย้ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับเพลิงไปแล้วบ๊ายบายมา
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย